รายงานผลการฝึกงาน ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปาง สาขางาว ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขางาว ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2535 ตั้งอยู่ที่ลานอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภองาวหลังเก่า ตำบลหลวงเหนือ อำเภองาว จังหวัดลำปาง โดยปัจจุบันมีเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขางาว คือ นางศุภกร ทองประไพ มีบุคลากรทั้งสิ้น 16 คน ส่วนงานที่นิสิตได้เข้าฝึกปฏิบัติงาน ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายทะเบียนได้รับมอบหมายงานดังต่อไปนี้ 1. ประทับตราประจำตำแหน่ง 2. หยิบโฉนด 3. ตรวจสอบฐานข้อมูลที่ดินจำนวน 29,000 แปลง 4. สอบสวนสิทธิ์ในที่ดินก่อนทำนิติกรรม ส่วนงานที่นิสิตได้เข้าฝึกปฏิบัติงาน ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายอำนวยการได้มอบหมายงานดังต่อไปนี้ 1. ออกแบบแบบประเมินเจ้าหน้าที่ภายในสำนักงาน 2. ออกแบบเทมเพลตประชาสัมพันธ์องค์กร 3. ออกแบบโบรชัวร์การใช้งานระบบของเจ้าหน้าที่ 4. ออกแบบอินโฟกราฟิกสำหรับศูนย์ราชการสะดวก เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการ กิจกรรมที่เข้าร่วมระหว่างการฝึกงาน เข้าร่วมสังเกตการณ์ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าส่วนราชการ ณ ที่ว่าการอำเภองาว ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันพ่อและวันชาติ เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตของสภากาชาดไทย ณ ศาลาประชาคม ลานอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภองาวหลังเก่า ทักษะและอุปสรรค ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงาน ปัญหาที่พบในการทำงาน 1. ปัญหาเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือในสำนักงาน 2. เรื่องการปรับตัวในการทำงาน 3. ปัญหาเรื่องการสื่อสาร ทักษะและประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงาน 1. ได้รับประสบการณ์จริงในการทำงาน 2. ทักษะการแก้ไขปัญหาและทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น 3. ฝึกความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย 4. มีประสบการณ์ประกอบการตัดสินใจสำหรับอาชีพในอนาคต การบูรณาการรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน 1. วิชากฎหมายแพ่งและพาณิชย์สำหรับนักรัฐศาสตร์ 2. วิชาการบริหารงานภาครัฐไทย 3. วิชาสัมมนา 4. วิชาจิตวิทยาสังคม ข้อเสนอแนะต่อคณะและรุ่นน้อง ควรเพิ่มฝึกทักษะการพิมพ์หนังสือราชการ เพราะว่ามีขั้นตอนที่ละเอียดและลักษณะการพิมพ์ไม่ได้เหมือนรายงาน ต้องใช้ภาษาให้ถูกต้อง และการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน เช่น โปรแกรม Microsoft Word Microsoft Excel เพราะในการทำงานนั้นจะต้องใช้โปรแกรมเหล่านี้เป็นหลัก และควรมีทักษะด้านการคำนวณ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ